แช็กกี้อ่ะ
ไปนั่งด้วยเดี๋ยวนั่งด้วยเดี๋ยวหนาวอ่ะ
เคยดูสกูปี้ดูปะ
เคยดู
ตัวแช็กกี้อ่ะ
ตัวไหนวะ
ที่เป็นที่ผอมๆอ่ะ
ตัวตัวพระเอกอะ
เหมือนแม็กปะ
อ๋อ แต่เป็นผมผมขาวอ่ะ
เออผมนอง
สองอันเลยนะ
หมดพอดีไม่มีใครได้กิน original
อดไม่มีใครได้กินอีกต่อไป
ก็แค่นั้นเองก็คนอื่นอดอะ คันเท้าอะเขาบอกว่าคันเท้าจะโชคดีป่ะหรืออะไร
อุ่นกี่วิอ่ะ
นะคะได้ไปที่อื่น
ก็
เมื่อกี้เอ็มอุ่นกี่วิ
อุ้ยหายคันเลย สิบพอพี่สิบห้าพอสิบห้าพอ
จริงๆคันเท้าเพื่อได้ไปที่อื่น
อันนี้ปากเสียอีกแล้วเดี๋ยวก็โกรธอีกอะเดี๋ยวโกรธอีกอะ
จริงๆไม่ได้ไปที่อื่นเหมือนแบบได้เดินทางไกลอ่ะ
อ่ะยังอีก
เอ้า
อืม
เนี่ยเขามีฝ่ายเดินทางไกล
เนี่ยจะไปแล้วเนี่ยใกล้แล้วเนี่ย
เนี่ยเขาบอกว่า เขาบอกว่า
โรงพยาบาลเจ้าพระยาไงไปทุกอาทิตย์เลย
เออ
มา
สักไกลเชียว เป็นชั่วโมงอ่ะไปอ่ะ
ครึ่งชั่วโมงเองเนาะเมื่อวาน
เมื่อวานแป๊บเดียวเอง
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเราไปมืดไงรถไม่ติด
ไม่ให้อะของเราอ้อมบ้าง เราอ้อมตลอดอะ
พี่เข้าใจปะคือบางทีก็ไม่ควรพูดปะวะ
แวะใช่ไหมล่ะ
พี่
เดี๋ยวนะ
พี่รู้ได้ไง
แวะกินข้าวยังไม่ได้พูดอะไรเลยเอาเร็วๆ
เนี่ยอย่าเป็นก็เป็นซะอย่างเงี้ย
อืม
ยังไงคะเฮีย
ฟิน
ฟินง่ายจังเฮีย
มันนุ่มนิ่ม
เป็นนุ่มนิ่ม
ชอบมากเลยเวลามันนุ่มนิ่มอะ โดนัทเนี่ย
แต่ละคนไม่เหมือนแบบ
อะไรวะ
คือแต่ละคนป่วยอ่ะไม่อยากกินด้วยอ่ะ
อืมอร่อยมากอ่ะ ก็กินชิ้นใหม่สิ
อืม
อืม
เอางี้เราจะตัดให้แล้วทุกคนอ่ะใช้ส้อมกินของตัวเอง ดีไหม
คือแกต้องเลือกเกลียดคนคนอื่นมาเกลียดกันไม่ได้เลย
คือเมื่อ
<laughs> ใช่ไหม
ไม่ก็เดี๋ยวติดอ่ะ
คือเมื่อคืนที่นอนด้วยกันเกียร์คิดว่าไม่ติดหรอดูทุกคืนที่นอนอ่ะมันมัน
หัวหัวจุ่มกับเอมตลอดเวลาเลยนี่ยังดีที่ยังไม่ติดสักทีนี่ไง
มันเริ่มเหมือนปลาท่องโกะแล้ว ตัดไปตัดมา
คือมันอร่อยมากอ่ะพี่
ตอนที่ตัวเองกินอยู่มันเจ็บ
แล้วมาบอกว่าตัดให้
โน้ตกินโน้ตอันนี้ของเขาเป็นความที่อยู่เนี่ย
ไม่รู้เลยเป็นคนที่ใส่ยังไง เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะติดไหมเนี่ยคือมันแค่ตัดเนี่ย
เนี่ยกินตรงนี้ไง
เนี่ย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  จะติดไหมล่ะคือใช้ใช้ไหมข้างในหัวเนี่ย
เนี่ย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 ดูดิมันจะไม่ติดยังไงอ่ะ
เอาเลยเนี่ย คุณชายแฟนสวย
น้ำสวยขึ้นเลยอ่ะ ไอ้จัน
ขนลุกว่ะ คิดถึงจันมากอะพี่คือมันไม่มีจันแล้วมันรู้สึกแบบ
มันอารมณ์เสีย
เออ
ก่อนครับไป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 
คือแบบเพิ่งรู้ว่าชีวิตเราอะขาดจันไม่ได้เว้ย
เดี๋ยว
เอ๊ะ
จริงๆเว้ย
พี่ว่าไม่น่าใช่จันนะเอ็ม
จริงๆพี่ถามวันนี้เอ็มโคตรหงุดหงิดเลยอะอารมณ์ไม่ดีเลย
แต่เมื่อวานโวยเลยโอ๊ยไม่มีจัดแล้วเราไม่ดีเลยเว้ยเดินเดินห้องน้ำไปคืออะไรวะ ลูกกูคือตัวอะไรอ่ะ
คือไม่เกี่ยวอะไรกับน้ำเลยใช่
โอเค
คือปกติถ้าสมมติว่าหงุดหงิดมันนะก็จะมีไอ้จันคอยแบบทำให้แบบ นี่อย่างเงี้ย
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง
เออ
แล้วเป็นโรคไม่งอเลยนะ
พอไม่มีจันปุ๊บอีนี่น่าหมั่นไส้กว่าเดิม
เป็นโรคไม่งอเลยนะ
จะไม่งอใช่ป่ะ ตอบเมื่อคืนอะไร
งอแล้วเมื่อคืนงอแล้วแต่วุ่นจากช้าลีลา
อยากกินเรดเวลเวทอีกอันนะ
พอแล้วพี่เยอะแล้ว จะควรแบ่งให้คนอื่นเขากินบ้างพี่ แต่เราอะยังโควต้าเราอะโควต้าเรายังมีอยู่พี่เรากินได้หกชิ้น
มันมีเป็นสิบชิ้น ไม่เยอะจังอ่ะ
ก็สองสองสองพี่บอกคนละสองไม่ใช่เหรอ
ไม่เฮียกินไปเยอะแล้วเว้ย
กินไปสองชิ้นเองนับจากเมื่อวานกับวันเนี้ย
อ๋อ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  ก็ของเอ็มมาเลยอีกชิ้นหนึ่ง
ไม่นะ
ไม่แกก็กินไปสองแล้ว
สองอะไรอันนี้ไม่นับสินี่ส่วนรวม
นี่ไง
อ้าว
ไป
แล้วแล้วฉันก็กินเดียว
แต่จะบอกว่าเราสามคนอะถ้าบอกว่าถ้านับรวมกันเราสามคนเหลือแค่ชิ้นเดียว
เออถูกอ่ะอ่ะ
เออที่ของน้ำ
พูดอย่างนั้นก็
อืม
อ่ะก็แล้วแต่จะนับเองก็แล้วแต่
เอ
ลอง